สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนไส้กรองอากาศของรถยนต์นะครับ ทำง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับสำหรับ รถที่เราใช้อยู่ทุกวันบางทีแอร์มันไม่แรงหรือว่า มันมีฝุ่น ออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ปกติไส้กรองก็ควรเอาออกมาล้างบ่อยๆนะครับ3 เดือน 6 เดือนก็เอามาล้างทีนะครับ แต่อันนี้ของผมนี่ลืมเลยครับ ประมาณ2 ปีแล้วไม่ได้ล้าง หลายคนอาจจะไม่รู้ด้วยครับว่ามันต้องเอาออกมาล้างมาเช็ดหรือเปลี่ยนใหม่ ครับ อันไหนที่มันยังใหม่อยู่ใช้ได้อยู่แล้วก็ล้างเอา ถ้ามัน เกินสุดจะทนแล้วก็เปลี่ยนใหม่ครับ ราคาไม่แพงครับก็หลักร้อยอยู่นะครับ100 กว่าบาทนะฮะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยครับเอาละครับ มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ มันจะอยู่ใต้คอนโซลนะครับ ตัวนี้นะฮะ ให้เราทำการเปิดก่อน แล้วมันจะมีตัวดันตัวนี้ออกนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆนะฮะ เราจะใช้ไขควงนะครับ ดันตัวนี้ปุ๊บนึงนี่มันก็จะหลุดออกแล้ว มันจะมีสองข้างนะครับ เหมือนกัน พอดันออกแล้วนะครับ มันก็จะหลุดออกง่ายๆเลย เนี่ยมันจะเป็นตัวยึดล็อกแบบนี้อยู่ อ๋อ นี่ไม่ได้แกะนะครับทำกันให้ดูสดๆเลยนะครับ ตอนนี้เข้ามาดูตรงนี้นะครับ ตัวไส้กรองอากาศมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวล็อกตัวนี้อยู่นะครับ ให้เราใช้นิ้วปลดล็อก ปั๊บ เห็นไหมมันก็จะอ้าออกมา นี่แหละครับไส้กรองมันก็จะอยู่ตรงนี้ นี่แหละครับ ให้เราเอามา ล้างทำความสะอาดเห็นไหมครับ มันจะสกปรกมากเลยมีแต่เศษฝุ่นแล้วก็เศษใบไม้ที่หลุดเข้าไปนะครับ ของใครที่ยังใหม่อยู่ก็ล้างได้นะครับ แต่ของใครที่มันเก่าแล้วใช้มา 2-3 ปีแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เอาตัวนี้ครับ ถ้าเราไม่รู้ยี่ห้อหรือว่ารุ่นไหนแล้วก็ตัวนี้ ใส่ถุงพลาสติกไปที่ร้านอะไหล่ยนต์นะครับ แล้วก็บอกว่าซื้อไส้กรองวีโก้นะครับรุ่นนี้ครับ ราคาก็อยู่ที่100 กว่าบาทนะฮะ แต่นี่เราทำเองง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างนะครับ วิธีล้างแบบง่ายๆนะครับ นี่ก็ ใช้แปรงฟันเก่านะครับ อันนี้มันยังใหม่อยู่แต่รถมันไม่ค่อยได้ใช้ไปไหน นะ เราก็ล้างก่อนได้ ส่วนใครที่มันนานแล้วขี้เกียจล้างหรือว่า โอ้ยมันไม่แพงเปลี่ยนไปเลยก็ใส่กล่องวีโก้นะครับ หรือใครไม่อยากไม่รู้ว่าเอาไปแบบนี้ มันจะเป็นพวกผ้าหรือกระดาษเราไม่แน่ใจว่าโดนน้ำจะมีถังหรือไม่โดนน้ำหรอกแต่ถ้าที่ต้องเป่า มันจะเป็นฝุ่น ถ้านี้ก็สามารถใช้ได้ไอ้ได้ผมแต่ไม่ฝุ่นเยอะนะครับแต่ผมก็เป่า นี่นะครับ มันจะติดเต็มเลย เรา เอาน้ำล้างเลยดีกว่าครับ เพราะว่ามันเป็นใยสังเคราะห์นะครับมันก็คงไม่ใช่กระดาษทั้งหมด น่าจะได้อยู่ครับแต่ว่าเวลาล้างเสร็จต้องรอให้มันแห้งนะครับ ฉีดล้างไปเลยก็ได้ครับ เนี่ยครับฝุ่นเคลอะเลยครับ ล้างตรงฝุ่นออกก่อน ติดตามดูนะครับ ง่ายๆนะครับเราไม่ต้องไปจ้างช่างทำนะเพราะว่า เขาก็บวกค่าแรงก็เยอะมากนะครับถ้าเป็นศูนย์อะไรก็จะแพงมาก ทำเองได้ก็ทำเองนะครับ นี่นะครับ ว้า มันจะมีคราบอยู่ติดตามร่องตามอะไรนะครับ คือปัญหามันจะ แอร์เราจะสกปรกครับแอร์ในรถ มันจะไม่กรองกลิ่นกรองฝุ่นครับ ทำการล้างง่ายๆนะครับ มันจะเห็นช่องอยู่ โอเคครับกดเลย ถึงเวลาก็เอาตากแดดไว้ให้แห้งนะครับ ส่วนใครใจร้อนก็ใช้ไดร์เป่าผมอะไรเป่าได้นะครับ การทำต้องมีเวลาหน่อยนะครับเพื่อรอให้มันแห้งนะครับ หลังตากจากจนแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ กลับคืนนะครับ วิธีใส่กลับนะครับก็เหมือนเดิมนะครับไม่ยากนะครับ เอาด้านแข็งๆเนี่ยนะครับอยู่ด้านข้างนะครับมันด้านอ่อนจะอยู่ด้านหน้านะครับ เอาตรงนี้ยัดเข้าไปก่อน นะเฉียงๆแล้วก็ ดันเข้าไปนะครับ ทำง่ายๆนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับใช้ตัวนี้ดันเข้าไปก่อนนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีตัวล็อก แก๊ปเนี่ยจบนะฮะ แล้ววิธียัดกล่องตัวนี้นะครับ มันจะมีแบบ หูจับตรงนี้อยู่นะครับให้มันจับพอดีกันนะครับ อันนี้มันเป็นสาย USB เอาตัวนี้ดันเข้าไปก่อนนะครับข้างล่างนะฮะ ปั๊บ แล้วก็ดันเข้าไปเลยครับง่ายๆครับ แค่นี้แหละครับ ทำเองได้ครับง่ายๆครับ ชอบแล้วกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ